แหม่ท่านผู้ชมสู้ไม่ได้จริงๆเลย ที่พูดนี้ก็คือผลการแข่งขัน ACL 2 ที่ราชบุรี FC ไปเยือนนัมดินที่เวียดนามนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าราชบุรีนั้นเทียบฟอร์มกันแล้วสู้นัมดินลีกเวียดนามไม่ได้จริงๆ ตั้งแต่การเล่นนักเตะรวมกระทั่งรูปแบบต่างๆนั้น ราชบุรียังไม่ใช่ทีมในระดับเอเชียในระดับ ACL เลยนะครับต้องบอกกันแบบนี้เลยพูดกันแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับแม้แต่วรวุฒิศรีมัคคะก็ออกมายอมรับเหมือนกันนะครับว่าสู้ไม่ได้จริงๆนัมดินเนี่ยนำไปถึง3-0เรียกกันว่ากองหลังของเรานั้นป้องกันไม่ค่อยได้เลยถึงแม้จะมีโจนาธานเข็มดีอย่างลูกที่3เนี่ยปล่อยให้เขาหม่งเข้าไปแบบจ่อๆอย่างนั้นหมดสิทธิ์ที่กำพลจะรับได้เลยนะครับสภาพทีมแบบนี้ต้องบอกว่าก็คงอยู่ในไทยลีกนั่นแหละคงจะต้องพัฒนากว่านี้ราชบุรีมาได้ลูกปลอบใจ1ลูกแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอลเท้าสุดเท้าของราชบุรีสู้นัมดินไม่ได้จริงๆจริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าทางสโมสรเวียดนามนักเตะเวียดนามเนี่ยพื้นฐานเขาดีกว่าในการส่งบอลต่างๆพวกนี้แต่พอมาเล่น ACL เนี่ยเขาก็ใส่นักเตะต่างชาติลงไปก็แน่นอนนักเตะต่างชาติเต็มทีมแบบนั้นมีนักเตะเวียดนามอยู่1คนแล้วราชบุรี FC ยังมีนักเตะไทยอยู่แล้วก็นักเตะต่างชาติของราชบุรีก็ยังไม่ถึงกับเป็นตัวดีๆเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เกมนั้นมีความแตกต่างกันก็ถือว่าเปิดหัวไม่สวยละกันกับราชบุรี FC แพ้กับนัมดินไป1-3ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ละกันนักเตะบางคนนั้นจะได้เอาไปปรับอะไรแล้วก็จะได้เห็นว่าฟุตบอลนั้นมันต้องมีการพัฒนาในการเล่นตั้งแต่นักเตะรูปแบบการเล่นต่างๆพวกนี้รวมกระทั่งพละกำลังด้วยถ้าเล่นแค่ในไทยลีกจะยังไงก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่านี่ในระดับเอเชียแบบนี้ ACL มาคอยดูกันต่อไปว่าราชบุรี FC จะเป็นอย่างไรกันบ้างกับเกมที่เหลือในส่วนของ True Bangkok United จะเจอกับสลังงอวันนี้เราก็อาจจะได้ดูกันเพราะว่า True Bangkok นั้นก็จะดีขึ้นมานิดนึงในเรื่องของเกมรับแล้วก็มีความละเอียดในการเล่นแต่เกมรุกนั้นก็จะเป็นบางครั้งแต่ที่จะน่าดูเนี่ยน่าจะเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านให้โปฮังสเตลเลอร์มาเยือนนี่น่าสนุกหน่อยเพราะว่าเจอทีมจากเกาหลีนี้หนักเหมือนกันแล้ว BG ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นทีมที่จะเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับแต่ก็ต้องระวังหลายอย่างเพราะว่านี่ในระดับเอเชียแล้วเจอกับทีมเกาหลีใต้ที่มีนักเตะแข็งแกร่งนักเตะหลักๆเยอะก็คงจะต้องร่วมแรงร่วมใจสู้กันเต็มที่เราเป็นคนไทยก็คงจะต้องเชียร์สโมสรของไทยในการเล่น ACL 2 ในครั้งนี้ก็ติดตามกันได้ในวันนี้นะครับ วกกลับมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านให้ยะโฮดารุสซิมมาเยือนควันหลงต่างๆนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของคอมเมนต์ยะโฮก็พูดถึงทีมเขาที่สู้บุรีรัมย์ไม่ได้แข่งกันมาทีไรก็ไม่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้ที่สำคัญก็คือว่าแพ้ติดต่อกันถึง2ครั้งและที่จับจ้องมากที่สุดเนี่ยก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่แหละแม้แต่กระทั่งโค้ชของยะโฮดารุสซิมเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าบอกแล้วบอกให้จับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเพราะว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเลยอย่าปล่อยให้เขาไปเล่นในกรอบเขตโทษเขามีความสามารถมีเทคนิคอะไรต่างๆถ้าเราจับเขาไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเหมือนกับว่าอุตส่าห์บอกแล้วสั่งแล้วแต่มันก็แปลกเหมือนกันถ้าพูดแบบนี้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของแอดมินนะครับต้องบอกว่าแม่สั่งจับศุภณัฏฐ์แสดงว่าคุณจะต้องรู้จักศุภณัฏฐ์เป็นอย่างดีอันดับแรกเลยแอดมินคิดแบบนี้และอย่างที่สองก็คือว่าคงจะดูการแข่งขันที่ยะโฮเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผ่านมาก็คงจะเห็นว่านักเตะที่เด่นๆของเขาเนี่ยมีศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่แหละนักเตะไทยหนึ่งเดียวจริงๆก็คงอาจจะเป็นแบบนี้สองอย่างเนี้ยก็เลยบอกว่าบอกแล้วบอกให้จับตายศุภณัฏฐ์เหมือนตาไว้ถ้าเราไม่สามารถจับตายเนี่ยไม่เปิดพื้นที่ให้เขาเล่นเนี่ยผลออกมามันก็เป็นแบบนี้แหละนี่คือสิ่งที่พูดรวมกระทั่งคอมเมนต์ของแฟนบอลยะโฮนั้นก็พูดถึงว่าไปซื้อศุภณัฏฐ์เหมือนตามาดีกว่าแบบนั้นแหละดีกว่าลงทุนเป็นล้านๆแล้วผลออกมาก็เป็นแบบนี้แต่ถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกกันแบบตรงๆเลยนะครับถ้าย้อนหลังกลับมาดูกันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีนักเตะอยู่3คนที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นไม่แพ้คนแรกก็อย่างที่พูดถึงนี่แหละก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่แหละแรกๆอาจจะเงียบไปนิดนึงแต่ว่าพอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเดินเกมรุกศุภณัฏฐ์เหมือนตามีโอกาสทันทีเรียกกันว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดทันทีเพราะว่าหลุดเข้าไปยิงแล้วแต่ยิงไปติดผู้รักษาประตูถ้าลูกนั้นยิงเข้ามันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งที่ยะโฮจะต้องโหมใส่เข้ามาแล้วก็จะเปิดช่องด้านหลังแต่กลายเป็นว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตานั้นยิงไม่เข้าก็มาเป็นอะไรมาสู้กันต่อจนกระทั่งโดนนำนั่นแหละทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นต้องเร่งเครื่องเกมรุกเต็มที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็เลยมีบทบาทคอยโฉบเฉี่ยวจนกระทั่งยิงประตูแรกได้นั่นแหละเครื่องก็เลยสตาร์ททันทีกับศุภณัฏฐ์เหมือนตาฟอร์มมันออกมาทันทีที่ตีเสมอยะโฮได้แล้วก็มาแอสซิสต์ให้เพื่อนโรเบิร์ตชูอีกลูกหนึ่งความโดดเด่นของศุภณัฏฐ์เหมือนตาออกมาทันทีเลยเป็นส่วนหนึ่งทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ คนที่สองเนี่ยก็คือเคนเนตดูเก้านี่แหละถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเขาเป็นกองหลังที่เรียกกันว่าอ่านเกมดีตัดบอลดี หลายลูกเนี่ยแทบจะเข้าอยู่แล้วแต่ก็ติดเคนเนตดูเก้าทั้งภาคพื้นดินแล้วก็กลางอากาศก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเขาสามารถเล่นกับทีมชาติไทยได้นะครับแต่ว่าอายุก็เยอะแล้วก็คงไม่เล่นแล้วล่ะแต่ถือว่าผลงานในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเป็นกัปตันทีมผลงานออกมาดีมากๆเลยได้เคนเนตดูเก้านี้ทำให้กองหลังนั้นแน่นปึกเลยเป็นตัวเก่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยังช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ดีแต่ก็อาจจะมีที่หลุดออกไปบ้างก็ตามสไตล์ของเคนเนตดูเก้าแบบนี้แหละดึงบ้างอะไรบ้างเข้าทำฟาวล์บ้างจนโดนใบเหลืองบ้างมันมีแบบนี้อยู่แล้วแต่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการเล่นกับยะโฮร์ดารุตาซิมได้ดีเลยทำให้ไม่แพ้ในเกมนี้แต่ว่าสุดๆอีกคนนึงเนี่ยก็คือนิวเอเทลิตนี่แหละต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าอย่างที่เห็นนะครับแม่มันน่าจะเข้าจริงๆแต่เจ้าตัวนั้นปัดป้องปกป้องอะไรต่างๆได้หมดกับผู้รักษาประตูนิวเอเทลิตเรียกกันว่ายิงยังไงมาเนี่ยด้วยความที่เป็นประตูที่เหนียวอยู่แล้วนะช่วยอะไรได้เยอะเลยแต่ถ้าอย่าให้พลาดนะถ้าพลาดแล้วบางทีก็พลาดยาวเหมือนกันแต่ตอนที่เจอกับยะโฮนี้นิวเอเทลิตก็คือนักเตะคนหนึ่งที่ช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ให้เสียประตูไว้หลายครั้งเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิงจ่อๆการยิงที่เรียกกันว่ามันน่าจะเข้าถ้าเป็นผู้รักษาประตูคนอื่นแต่นิวเอเทลิตนั้นจัดการได้หมดเรียกกันว่าเหนียวนึบแบบนั้นเลยถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นไม่แพ้ยะโฮดารุทาซิมเรียกกันว่าเหนียวจริงๆจนทำให้แฟนของยะโฮเนี่ยพูดถึงนิวเอเทลิตเหมือนกันว่าเรามาตายเอาตรงผู้รักษาประตูนี่แหละที่เรียกกันว่าป้องกันได้อย่างดีมันก็เลยทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นสามารถผ่านเกมนี้ไปได้ก็3คนนี้แหละศุภณัฏฐ์เหมือนตาเคนเนตดูเก้าและก็นิวเอเทลิตทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นรอดพ้นจากการพ่ายแพ้กลับมาชนะได้นอกนั้นอีกหลายคนก็จะเป็นนักเตะที่ประกอบช่วยๆกันกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฐานะเป็นสโมสรในการเล่นหนึ่งเดียว ACL Elite ในครั้งนี้ก็ถือว่าผลงานเกมแรกออกมาดีมาดูกันต่อไปปลายเดือนนี้ที่จะเจอกับ FC Seoul จะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าเสมอกลับมาก็ถือว่าดีถ้าชนะนี้คือดีที่สุดก็ต้องร่วมแรงร่วมใจเชียร์กันต่อไปกับ ACL Elite บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ